ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่channel ของบี่บี๊นะคะ คลิปนี้ก็คือมาแบบลุคหนาวมาก เพราะว่าเราจะมาทำ winter lookbook กันนั่นเองนะคะ แล้วก็คลิปนี้บี่บี๊จะมาแชร์ item หน้าหนาวที่ใส่ได้ทั้งในประเทศไทย ใส่ได้ประเทศไทยตอนเหนือก็คือหนาวหน่อย แล้วก็ใส่ที่ต่างประเทศได้ก็คือละเอียดยิบแชร์ว่าเฮ้ยต้อง layering ยังไงแล้วก็เราเนี่ยจะไล่ระดับความหนาวให้ด้วย เช่น สมมุติว่าชุดนี้ใส่แบบนี้ได้ ถ้ามันหนาวขึ้นเราต้องเติมอะไรประมาณนี้นะ ก็คือเดี๋ยวจะมีขึ้นอุณหภูมิมาให้ด้วยเผื่อใครจะไปต่างประเทศหรือจะไปแบบเชียงหงเชียงใหม่ หรือว่าไปที่ที่มันหนาวๆนะ จะได้จัดกระเป๋าถูก สวย อุ่น ไม่อ้วน เน้นไม่อ้วน สวยอุ่นไม่อ้วน แล้วก็เป็น item ที่เราเลือกมาแล้ว สามารถกดตามได้มีลิงก์อยู่ข้างใต้นะคะ แล้วก็สามารถเอาไป match ได้บ่อยๆ เพราะว่าตามสไตล์ช่องเราก็คือบี่บี๊เน้นหนึ่งชิ้นมันต้องแบบว่า match ได้คุ้ม มันต้องคุ้มทุกบาทที่เราเสียหยาดเหงื่อหาเงินมาซื้อมัน ก็คืออยากให้ทุกคนสามารถเอาไปใช้ได้ สวยมีความสุขไม่อ้วนอุ่นนะคะ ก็เดี๋ยวไปดูกัน แต่ว่าก่อนไปดูนะทุกคนใครดูมาบ่อยแล้วก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด love ในใจให้เราด้วยนะคะ แล้วก็กด subscribe ด้วย แล้วก็ไปตาม ไอ จี ตรงนี้ก็เดี๋ยวไปดูกันเลย คลิปนี้รวบรวมเสื้อผ้ามาเยอะมาก แล้วก็ตั้งใจทำสคริปต์สุดๆ แล้วก็ trick and tip แจกไม่อั้น อ่ะ ต้องกด subscribe แล้วไหมไป ลุย ลุคที่หนึ่งนะคะ ก็จะเป็นลุคแบบ preppy preppy นะ ก็จะเป็นกระโปรง เอวสูง สีเทา แล้วก็จะมีเสื้อคลุมที่เป็นแบบว่า crop jacket นะ ก็คือน่ารักสุดๆเลย แล้วก็เราจะใส่ด้านในอ่ะเป็นเสื้อยืด ซึ่งอันเนี้ยจะเหมาะกับการใส่ในไทยที่แบบไม่ได้หนาว แล้วก็เพิ่มความหนาวด้วยรองเท้าบูทที่แบบร้อนเท้าก็ยังพอทนอะไรเงี้ยทุกคน ส่วนลุคที่สองนะคะ ก็จะเป็นลุคที่มีความอบอุ่นขึ้นมาอีกนิดนึงสำหรับใครที่รู้สึกว่าเฮ้ยจะไปเชียงหมงเชียงใหม่ หรือจะไปประเทศที่หนาวประมาณสักมีอุณหภูมิที่สูงกว่า ยี่สิบสอง องศาละกัน ก็คือบี่บี๊ก็จะเปลี่ยนด้านในเป็นสเวตเตอร์ตัวนี้เลย ซึ่งเนี่ยผ้าเขาแบบนุ่มแล้วก็ดีมาก แล้วก็สีอันนี้เป็นชมพูอ่อนๆกับสีน้ำเงินนะคะ ก็คือให้ลุคที่ดูแพงมาก ก็คือใส่ตัวนี้แล้วก็ใส่ตัวแจ็คเก็ตของลุคแรกทับ แล้วก็กระโปรงตัวเดิมนะ อันนี้มันก็จะได้ลุคที่ดูหนาวมากขึ้น แล้วก็กันหนาวได้จริงๆมากขึ้นเลยค่ะ ส่วนกระเป๋ากับรองเท้านะคะ เราเลือก match เป็น Esther Kelly สี black นะ แล้วก็รองเท้าจะเป็นของ Verso เป็นบูทสีดำ ซึ่งบอกเลยคู่นี้คนขาใหญ่ใส่แล้วรอดมากจ้ะ ลุคต่อมานะคะวี match เป็นเสื้อยีนตัวนี้ก็เป็นผ้าที่ไม่ได้หนาจนเกินไปใส่ที่ไทยได้นะคะ แล้วก็มันจะเป็นทรงแบบ oversize หน่อย ก็คือทำให้ดูแบบว่าตัวเล็กตัวน้อยเพราะว่าเสื้อมันใหญ่ แล้วก็matching สีที่ปกติเขาไม่ค่อยทำกันก็คือเป็น ยีนกับสีน้ำตาลนะคะ กระโปรงก็จะเป็นสีน้ำตาลแล้วเป็นกระโปรงหนังซึ่งข้างในอ่ะดีมากเพราะเขาแบบมีกางเกงซับในให้ก็คือนั่งแล้วแบบบอกไม่ออกไม่โป๊อะไรเงี้ยทุกคน ชุดนี้ก็เป็นชุดที่ใส่ที่ไทยได้นะคะ เพิ่มให้มันดู winter ขึ้นก็คือรองเท้าบูทนั่นเอง แล้วก็บีบีเลือกรองเท้าบูทที่เป็นสีแบบว่า beige beige น้ำตาลน้ำตาลนะคะ ก็ match กับกระเป๋าเคลลี่นะใบนี้ก็เป็นใบที่เอาไปเกาหลีก็รู้สึกว่าทุกคนควรมีคือสะพายไปเกาหลีอะ match แบบอยู่ทุกลุคก็คือใบเดียวจบ แล้วก็ข้อดีใบนี้ก็คือเขาจะมีสายสะพายที่เป็นสายสะพายแบบ cross body ด้วยเอาไว้ใส่กับโค้ทก็คือน่ารักมากนะทุกคน ส่วนลุคนี้เนี่ยเราสามารถ transform ให้เป็นลุคที่หนาวขึ้นนะคะได้ ก็คือเราอ่ะจะใส่เสื้อสีน้ำตาลด้านในแล้วก็คลุมด้วยแจ็คเก็ตยีนอย่างนี้ก็ได้นะคะ มันก็จะให้ลุคที่ยังดูไม่เยอะเกินไปแล้วก็กันหนาวได้ดีด้วย เสื้อด้านในนะบีบีก็แนะนำให้หาเป็นแบบ rib ผ้า rib อย่างนี้ แล้วก็มีความแนบเนื้อเยอะๆ อันเนี้ยจะช่วยให้ลมอ่ะมันไม่เข้า สมมติถ้าเราไปเกาหลีใส่ประมาณนี้ ถ้าอุณหภูมิประมาณแบบ สิบแปดถึงยี่สิบ มันก็ยังจะพอรู้สึกอุ่นอยู่ เพราะว่าผ้าด้านในมันเป็นผ้าที่หนาแล้วก็แนบเนื้อลมไม่เข้านะคะ ส่วนถ้าใครรู้สึกว่าเฮ้ยมันเอาไม่อยู่ก็เพิ่มได้ก็คือเพิ่มตัวโค้ทเข้าไปนะคะ ก็คือเป็นใส่ตัวนี้ใส่ยีนทับแล้วก็เพิ่มโค้ทโค้ทที่บีบีเลือกมา อันนี้จะเป็น trench coat ผ้าไม่ได้หนามาก แต่ว่าจะกันลมได้ระดับหนึ่งนะ อันนี้ก็คือถ้าใส่สามชั้นแล้วเราว่าประมาณสักสิบหกองศาขึ้นไปเอาอยู่นะคะ แล้วก็บูทเนี่ยก็แนะนำให้เปลี่ยนเป็นบูทยาว เพื่อทำให้ช่วงขาข้างล่างอ่ะมันไม่รู้สึกหนาว ส่วนใครรู้สึกว่าลมมันเข้าไม่ไหว แนะนำว่าใส่กระโปรงสั้นได้นะ เวลาอากาศหนาว แต่ให้เราอ่ะซื้อถุงน่องที่มันเป็นแบบสีเนื้อที่มันแบบใส่แล้วมันจะกันหนาวด้วย ก็คือลองไปดูก็มีของพวกโค้ดโอเวอร์หรือว่าลองดูใน Shopee ก็ได้ มันก็จะมีร้านที่เขาขายแบบถุงน่องกันหนาวที่มันจะบุขนข้างในอ่ะ ก็คือจะได้รู้สึกว่าเฮ้ยยังน่ารัก preppy แล้วก็ยังได้ความอุ่นนะคะ ลุคต่อมานะคะเป็นลุคที่ใส่ได้บ่อยๆ ง่ายๆ แล้วก็ทุก item ในลุคนี้เนี่ยมันสามารถเอาไป match ได้เพิ่มเติมอีกเยอะมากนะ ก็ด้านในนะคะบีบีจะใส่เป็น Heattech ของ Uniqlo อย่างนี้จะเป็นคอเต่าแล้วก็จะเป็นผ้าแบบนุ่มๆนะคะ อันนี้คู่กับกระโปรงที่เป็นผ้าทวีตก็คือเป็นผ้าที่แบบมันเป็นทวีตแล้วมันจะมีความเป็นเลื่อมอยู่ข้างในคือ texture ผ้าสวยมากๆทุกคน แล้วก็กันหนาวเพิ่มก็เป็นรองเท้าบูทที่ขึ้นมาเกือบถึงเข่านะคะ ส่วนใครรู้สึกว่าเฮ้ยเดี๋ยวถ้าเราไปเมืองหนาวต้องลงไปข้างล่างกินข้าวแล้วแบบมันอาจจะเย็นก็คือใส่ blazer ทับแบบนี้ก็ได้นะ มันก็จะช่วยกันลมทำให้เรารู้สึกอุ่นขึ้นนะคะ ส่วนถ้าใครอยากให้มันหนาวได้มากกว่านี้ใส่ Heattech อีกตัวด้านในตัวนี้นะคะ เป็นตัวบาง ส่วนกระเป๋าวีใช้ ใบนี้เป็นเคลลี่สีวิปครีมนะอันนี้ก็ดึงสีมาจากกระโปรงก็คือกระโปรงมันจะมีแบบทอทอเป็นสีครีมครีมด้วยใช่ป่ะแล้วก็เอาอันนี้มาก็คือน้องผู้ช่วยบอกว่าถือใบนี้แล้วจะดูแบบว่าลูกคุณกว่าถือสีเข้มก็เลยอ่ะเชื่อเขาก็เลยได้เป็นลุคนี้ออกมานะคะแล้วก็ใส่ต่างหูมุกเพิ่มความลูกคุณคุณหนูนะคะก็ต่างหูแบบเนี้ยบีบีได้มาจากเกาหลีใครที่อยากดูว่าช็อปอะไรจากเกาหลีบ้างก็ไปดูคลิปได้เดี๋ยวขึ้นปกคลิปกับที่กดลิงก์ไว้ให้อ้อและอีกอย่างหนึ่งสำหรับคนที่อยากแต่งตามลุคนี้ที่ไทยนะคะก็สามารถใส่ได้ก็คือเปลี่ยนบูทเป็นรองเท้าที่มันเป็นรองเท้าที่มีความ preppy เดี๋ยวบีบีจะขึ้นรูปไว้ให้แล้วก็ใส่ตัวเนี้ยไม่ต้องเป็น Heattech ใส่เป็นแบบเสื้อแขนยาวหรือว่าเสื้อยืดก็ได้แล้วก็ใส่ blazer คลุมก็ถือว่าจะได้ไม่ร้อนเกินไปที่ไทยนะคะก็เป็นไอเดียเผื่อใครอยากแต่งตามแต่ว่ายังไม่ได้ไปที่หนาวๆนะเดี๋ยวเราไปดูลุคต่อไปกันเลยทาดาลุคต่อมานะคะก็จะเป็นเซตนี้ซึ่งบีบีสั่งมาจาก SHEIN มันจะได้มาทางเสื้อแบบนี้ซึ่งผ้าน่ารักมากมี texture แล้วก็จะได้กางเกงมาด้วยนะคะก็สามารถเอามา match แบบใส่เป็นเซตหรือว่าจะใส่แยกก็ได้ด้านในบีใส่เป็น Heattech สีดำใครไปหนาวกว่านี้แนะนำว่าใส่ Heattech ตัวบางซ้อนด้านในอีกตัวหนึ่งก็คือจะเอาอยู่นะคะก็เราจะได้ไม่ต้องแบบขนไปเยอะเพราะว่าหลายครั้งเวลาไปต่างประเทศอากาศมันจะแบบเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาแล้วคือบางทีเราก็เผื่อไปไม่พออะไรประมาณนี้ทุกคนตัวนี้ก็น่ารักมากแล้วก็ด้านล่างหมีจะใส่เป็นบูทสีเบจๆนะคะคู่กับกระเป๋าเคลลี่นะคะเคลลี่ลาเต้คาราเมลเออก็เป็นลุคที่น่ารักน่ารักนะคะส่วนใครรู้สึกว่าเฮ้ยแจ็คเก็ตแบบนี้มันเท่ไปสามารถเปลี่ยนเป็นสเวตเตอร์ได้นะคะก็ใส่สเวตเตอร์ด้านในก็คือไม่ใช่ก็คือถอดอันนี้ออกเสร็จแล้วก็เปลี่ยนเป็นสเวตเตอร์อันนี้เข้ามานะสเวตเตอร์เนี่ย texture คือแบบโคตรน่ารักเราขอเรียกมันว่าเสื้อตะไคร่ <laughs> เออมันดูเหมือนตะไคร่อะแต่ว่ามันก็ดูมีความแพงดูมีความ craft แล้วก็ดูมีความแบบ luxury เพราะว่ามันดูเป็นงานแบบทำมืออะไรประมาณเนี้ยทุกคนเซตนี้ที่บีบีเลือกมาก็คืออันเนี้ยมันมีสีโทนที่เป็นเขียวแล้วก็น้ำตาลนะคะมันก็ยัง match กับกางเกงของลุคนี้ได้ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ให้ความอบอุ่นได้ดีมากแล้วตัวเนี้ยบอกเลยว่าอุ่นมากหรือใครรู้สึกว่าหนาวมากไม่ไหวก็อาจจะใส่เป็นตัวนี้ด้านในแล้วก็ใส่ตัวนี้ทับอีกรอบอย่างนี้ก็ได้นะก็เป็นการแบบ layering ให้แบบมันอุ่นขึ้นแล้วเราก็ไม่ต้องพกของไปเยอะเพราะว่าก็คือใช้เนี้ยวนไปเวียนมาประมาณนี้เลยใครที่คิดว่าลุคเมื่อกี้มันอาจจะสู้ความหนาวไม่ไหวก็ให้ใส่เสื้ออย่างนี้คลุมทับอันนี้เป็นเสื้อมิชลินกันลมนะคะแล้วก็เราว่าอากาศถ้าแบบประมาณศูนย์อะไรเงี้ยก็คือเอาอยู่ Heattech ข้างในสักสองชั้นตัวบางหนึ่งตัวหนาหนึ่งสเวตเตอร์ทับหนึ่งรวมตัวนอกก็คือสี่ชั้นนั่นแหละก็คือประมาณศูนย์องศาได้ สวย แล้วก็บูทเหมือนเดิม แล้วก็คู่กับกระเป๋าที่เป็นสีช็อกโกแลต อันนี้ก็จะได้ลุคที่แบบเก๋ดูแพงแล้วก็ดูเท่นะคะ ต่อมานะคะลุคนี้เป็นเสื้ออีกตัวที่บีบีชอบมาก เพราะว่ามันจะเป็นเหมือนเสื้อเสื้อกล้ามข้างในแล้วก็จะมีอีกตัวหนึ่งเป็นตัวนี้ใส่คลุมก็คือโคตร cute แล้วก็เป็นคอเต่าด้วย แล้วก็เปิดโชว์ตรงนี้ทำให้เราดูตัวไม่ตัน ลุคนี้บีบีก็ match กับกางเกงหนังสีดำนะคะ ก็สำหรับเมืองที่มีลมเราว่ากางเกงหนังก็คือ work เพราะว่าลมมันจะไม่ค่อยแบบว่าเหมือนทะลุเข้ามาทำให้หนาวอะไรเงี้ย ก็อันนี้ก็คือเป็นอีกหนึ่ง trick สำหรับการกันหนาวนะคะ แล้วก็ใครใส่แบบนี้แล้วยังไม่อุ่น สมมติว่าอากาศมันเป็นเลขตัวเดียวก็คือใส่เสื้อมิชลินทับไปมันก็จะแบบกันลมได้ดี แล้วก็เสื้อมิชลินอันเนี้ยมันเป็น feel แบบว่ายาวนิดนึงปิดช่วงแบบสะโพกนะ มันก็จะแบบกันลมได้เหมือนกับทั้งตัวมากกว่านะคะ รองเท้ากระเป๋าก็เลือกเป็นสีที่ matching กันก็ยังเป็นเอสตาเคลลี่ลาเต้คาราเมลใบนี้เชียร์จริงทุกคนควรไปตามคนละหนึ่ง กดข้างล่าง add ไลน์ได้เลย หรือจะกดสินค้าก็สั่งซื้อได้เลยนะคะ ต่อนะคะลุคนี้จะเป็นเสื้อสีชมพู อาจจะดูไม่ค่อยชมพูมากในกล้องดูน้ำตาล แต่ว่ามันจะเป็นชมพูแบบที่ดูแพง ดูแบบว่าตุ่นๆนะทุกคน อันนี้เราจะเบรกความรู้สึกคุณหนู ความรู้สึกผู้หญิงด้วยการ match กับกางเกงหนังสีดำตัวเมื่อกี้เลย มันก็จะได้ลุคที่เท่นะคะ แล้วก็ใส่รองเท้าบูท ถือกระเป๋าที่ matching กับรองเท้าบูท ลุคก็คือประมาณนี้เลย ส่วนใครหนาวก็สามารถคลุมทับด้วย blazer สีดำอะไรอย่างนี้ก็ได้ เพราะว่าจะได้ match กับกางเกงนะ ลุคก็ง่ายๆประมาณนี้เลยจ้า ถ้าเกิดใครอยากให้มันไปได้อุ่นกว่านี้ ด้านในเติม Heattech ได้นะคะ ก็เติมหนึ่งชั้นสองชั้นอยู่ที่อุณหภูมิที่เราจะเจอละกัน ลุคนี้นะคะก็ใส่ Heattech สีดำข้างในสำหรับบีบีนะ Heattech สีดำเป็นอะไรที่ควรมีติดตู้หรือว่าสีขาวหรือว่าสีเบจก็ได้ก็คือเป็นอะไรที่ใช้ได้บ่อยๆนะอันนี้ใส่เป็น Heattech สีดำข้างในแล้วก็ match กับกระโปรงหนังเป็นกระโปรงหนังสีน้ำตาลที่แบบว่ายาวกำลังดีนะคะ ก็คือไม่ได้กองกับพื้นแต่ว่าเห็นข้อเท้าเป็นเอ่อความสูงที่เหนือข้อเท้าขึ้นมาแล้วก็ match ข้างในเป็นรองเท้าบูทนะรองเท้าบูทอันเนี้ยมันก็จะช่วยให้เราสามารถใส่กระโปรงในหน้าหนาวได้ เพราะว่าเขาจะให้ความอบอุ่นกับขาเราก็คือปิดขึ้นมาเยอะ แล้วก็รองเท้าบูทอันเนี้ยเวลาใส่มันจะดูไม่ได้ตัน เพราะว่าเรามีผ่าหน้าที่แบบกระโปรงมันผ่าสูงอะทุกคน ถ้าใส่ตัวนี้ไม่พอก็มีอันนี้ก็คือจะเป็นแบบเสื้อกันลม แต่ว่านี้จะเป็นแค่เหมือนเป็นเสื้อกั๊กนะคะ อันนี้ก็จะให้ลุคแบบแฟชั่นสุดอะไรสุดนะคะ แล้วก็ match กับกระเป๋าสีดำสีน้ำตาล สีเบจอะไรประมาณนี้ได้เลย ก็ลุคเป็นประมาณนี้ ส่วนใครที่อยากให้ดู bad ขึ้นมาอีกนิดนึงก็คือใส่แว่นแบบ oversize มากๆ ก็คือจบปึ้ง ความหนาวที่ชุดนี้จะเอาอยู่สำหรับเราก็คือประมาณสัก สิบ สอง จนถึงประมาณไม่มากกว่า ยี่สิบ แล้วกัน เพราะถ้ามากกว่า ยี่สิบ จะใส่ไม่ได้แล้วเพราะมันร้อนนะคะทุกคน เพราะว่าเนี่ยก็คือเนี่ยกันลมเข้าหนึ่งรองเท้าบูทก็กันลมอีก อีนี่ก็กันลมอีกนะคะ จบแล้วสำหรับลุคที่บี่บี๊เอามาฝากนะคะ ก็หวังว่าทุกคนจะได้ตำกันไปบ้าง หรือว่าถูกใจลุคไหนใส่แล้วดูรู้สึกว่าน่าจะดูผอมลุคไหนก็ไปกดได้ไอเทมต่างๆบี่บี๊ใส่ลิงก์ให้แล้ว อยู่ด้านข้างใต้นะคะ แล้วก็หลายไอเทมในคลิปนี้มาจาก SHEIN ที่แบบว่าเพิ่งกดมาหมาดๆเพราะฉะนั้นน่าจะยังมีของอยู่ เพราะว่าหลายคนชอบบ่นว่าตำๆไม่ทันออกคลิปปุ๊บแป๊บเดียวของหมดอะไรเงี้ย และใครอยากประหยัดเป็นสายแบบสวย smart ประหยัดเงิน เราจะขึ้นโค้ดไว้ให้ก็คือตรงนี้เลย ลด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่มีขั้นต่ำโค้ดนี้ใช้ซ้ำได้ ใช้ซ้ำได้แบบไปเรื่อยๆ ยังไม่มีกำหนดหมดอายุนะคะ ก็คือฟินมาก กดแล้วตัวนี้มาชอบอยากกดเพิ่มตัวอื่นๆ ก็ใช้โค้ดเนี้ยซ้ำๆๆๆๆได้เลยนะคะ ก็หวังว่าทุกคนจะชอบกัน ส่วนใครยังไม่จุใจ เฮ้ย ยังไม่ได้ไอเดีย อยากแบบดูหน้าหนาวเพิ่ม มีมีมีทำ playlist ไว้ให้ข้างใต้ ซึ่งเรารวบรวมมา winter หลายปีมาก ก็น่าจะมี หก วิดีโอได้มั้งที่เกี่ยวกับแต่งตัวหน้าหนาวนะ แล้วก็มีไปท่องไปเที่ยวเดี๋ยวไปดู playlist ใต้คลิปได้เลย ใครชอบลุคไหนก็เมนกันคุยกันนะคะ ไม่อยากพูดคนเดียวมันก็เหงานะ อยากเป็น two way communication ก็พิมพ์คุยกันมา เดี๋ยวเราจะลงคลิปแล้วก็จะมาอยู่รอตอบนะคะ ก็กดไลค์ กด love ตาม ไอ จี ไปแล้ว เหนื่อย บ๊ายบาย
Đêm riêng mình em.